จะแซ่บจะเฝ้าไปได้เยอะ
ต้นไม้อยู่บ้านเหรอ
มันหลาย
บ่ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บผักหวานอีกแล้วมื้อนี้ กำลังปลงดอกยอดงามๆเลยนะ มันถึกฝนเนาะ มันกำลังปลงออกมา ไปมาเก็บกัน ยาวแล้วเนี่ยว่าติ อีกมื้ออื่นก็อีก 2-3 มื้อมันก็แก่ทันแล้วเนาะ
แม่น
แม่น โอ้ย โอ้ย เบิ่งยอดนี่ เบิ่งงานี่ ป๊าด สะออนแต่เบิ่งเนี่ย อู้
ที่ต้นไหน
แกงใส่หยังน้อเนี่ยเนาะ บ่มีไข่มดแดงแกงใส่
มันนั่นว่าเป็นแย่สิ
เอ้า มันสิมีอยู่บ่ ว่ามันเป็นแม่เป้งหมดแล้วหรือ
อันนั้นเด้ แกงใส่เห็ดเด้
เห็ดอัน เห็ดขอนน่ะ
แกงแต่มันก็ได้ แกงแต่ผักหวาน มันสิแก่แต่เดี๋ยวคุณแกงยาวๆน่ะ
โอ้ มันหยังเนาะ ซอออลามเนี่ยเนาะ อลามซั่นดอก
เป็นหยัง
มันเว้าผู้เดียวมันนั่นล่ะ ให้เฟ้งฟัง โอ้ จัก
เหม็นขี้แมวด้วย
โอ้ย อยู่บ้านก็เหม็นคือกันบ่ <laughs> โอ้ย ว่าแล้วเลี้ยงแมวอะทนเอาแล้ว แบ่งให้เพิ่นกินน้ำแล้ว ได้หลายเติบแล้ว
มันตัดมันบ่ได้ แต่เพิ่นพูดอยากกินก็กินเก่านะ ผักหวานก็ได้
แม่น ผู้มักกิน
หอมกับหน่อไม้มาตัด พวกมันบ่ขายบ่ว่าให้ได้เด้ พวกของ พวกปู พวกอะไร พวกไก่ย่าง หมูย่างเนี่ย เขาว่าตัว มันก็กินแต่เด็กน้อยล่ะ ซุมนั่นน่ะเนาะ
แม่น
มันก็เฮ็ดยากอยู่นั่น
แม่นอยู่นั่นแหละ
เฮ็ดงานยากจัง เจ้าของมาแกงจักเทื่อ บ่คิดอยาก
บ่คิดอยาก อยู่กับต้นแต่ว่าคิดอยากก็ติ
บอกให้ติมเก็บแกงแล้วก็บ่แกง
แล้วก็บ่แกงไปวัดเนี่ย
โอ้ย บ่แกงเทื่อ
นะ โอ้ย ตาสะออนแท้ เห็นไหม
ของยายติ่งแล้วบรีใบเนาะ
ของใครก็
ของยายติ่งอยู่หน้าบ้านน่ะแล้วบรีใบ
เอาแล้วมีอยู่เตี๋ย
มันมีต้นนึงเนี่ยแล้วบรีใบ
เตี๋ย
มันมีใบเนาะโอ้ค่าขนาดว่าบรีใบ
ปาดเบิ่งยอดนี่ปุ้ย เบิ่งแหน่ปาดว่าน่ะ ยังหมักยาว โอ้ ปลาสะออนแท้ ต้นนี้มีแต่ยอดยาวๆ
เห็นไฟเนี่ยเหยียบที่แรกแล้ว
คนละต้น
อัน ติ เบิ่งงานนี่ ปาดยอดไหม เสียงลูกผู้ใดห้อง
หลานยายเบียบ
โอ้ หลานยายเบียบ ลูกผู้ใดหลานยายเบียบ
ลูกยายเบียบลูกยายเบียบ
อู้ของพ่อใหญ่พ้นอุ้ยดอกกักซากอยู่ยวนน้องยาป้องเรา
หมากมันติ
มาเขียบ
เป็นหน่วยละติ
เป็นแล้วหน่วยทองกำปั้นแล้วก็มี
ห่วยว่าได้กินก้อนหมูแล้วได้
หน่วยทอกำปั้นแล้วก็มี โอ้บักนาว มอง ปุ้งแล้วเนาะมันตัดลงเรื่อยมีคนไปเก็บเรื่อย หาซับหน่อไม้ ไปแกง ใส่ผักหวาน อู้อันนี้แหม โอ้มันไม่ได้เป็นอันนั้น
พี่อ๋อมจิ้มเอาไปสองเนาะ
จิ้มไปว่าหัน
ว่าเสียวได้บ่อน
ใส่ มาลมแต่ว่าติ เบิ่งเจ้าอัน ดูโทรศัพท์ดูเอา ไป
อีหยัง
มันไปสั่งไปจิ้ม
โอ้ยเฮ็ดได้สิจิ้มได้
มันอยู่เลิกแต่ว่าตีบ่มีเสียมเลย กอไผ่ อยากกินก็มา มาหาเอา มาหาเอาโลด โอ้ ขาวจั๊วะเลยว่ะ
เดี๋ยว
ขาวจั๊วะเลย
มันบ่แม่นนั่นเด้น่ะมันอยู่ลึกๆพุ่นเด้น่ะเหงามันน่ะ
เงามัน ตัดลึกๆมันสิบ่แก่เก่าบ่ยายกลม
นี่เกียงเลยมันอ่อนอยู่อะ
อันเบิ่งในช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะ เขาเอาอันนั้นแหม่ อิหยังก็ล่ะ เอาอัน ยามเฮาไปสีข้าวแหม่เอาหยังเอาแกบ เอาแกบมาใส่แล้วก็เอาถุงครอบไว้ โอ้ยหนอยังเหมือนใหญ่ขาวงามดีขนาด
นอนได้เย็ด
แนวเขาหน่อไม้เขาเลี้ยงเนาะ
บ่แม่นมันอันนั้นเด้น่ะยาย
นั่นมันแก่เด้อติ
เออมันบ่แก่เด้
ป๊าดแนวมันอยู่ในขี้ดินเนาะ ขาวจั่วเลยว่านอนี่แม่
นอนนี่ก็เสียนั่นไง
อย่าเอามาหลายเท่านี้พอแล้ว พอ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  นะ ลูกนอบอกไง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาจากน้อยนอเดียวก็พอ พอได้ไปอันใส่กับ ผักหวาน โอ้
บ่ได้ นั่น ข้างทั้งนั้นเป็นตาไปได้บ่น่ะ นี่แล้วนอนนี่แล้วยายมัน
สิบลมบัว สิบลมบัวลงหันบัว
อยู่เลิก
ต้องบักมี่ เอาไปซุปปิ้งแซ่บแต่บักมี่เนี่ย
แล้วก็ต้มซุปเที่ยงเนี่ย
แล้วสองหน่อ หน่อไม้พูดนะโอ้ยบักมี่แม่ โอ้ลิง
มันสุกอยู่หั่นน่ะแต่ว่ามันบ่แก่
ใส่สุกอยู่ใส่
แล้วมันอยู่หั่นแล้ว
โอ้โอ้ปาด
คัน
ส่วนน่ะ
มันตกเตียนแล้วจังซี่มันย่างไปได้
โอ้หมังลำไยแม่
คันมันอันนั้นบ่ทันได้ตกใหม่ๆแล้วมันย่างบ่ได้เดี๋ยว
โอ้หมังลำไยกระดกตัวเนี่ยเอางาทั้งนั้นมันคือว่าเป็นหน่วย
หาทางไหน
งาทั้งบ้านเนี่ย
เอากระตัดมันอ่อน มันบ่เป็นดอก มันพุ่ง
เบิ่งสวนเพิ่น
เป็นงานที่นี่
สะออนสวนเพิ่นหลาย เมื่อไหร่มีสวนหลายเนี่ยอู้ ผู้นั้นรวยล่ะอู้ยเบิ่งแน่ ผู้น่ะนอกกล้วยอ่ะ ป้ากล้วยแม่นบ่เอามาถมมันก็แทงขึ้นมาแม่นบ่ เอา นี่น่ะนี่เต็มถุงเลย เทออกก่อน โอ้ว่ามันหน่อยๆหลายอยู่ด้วยนี่แม่ ได้ตั้งบักลาย มาหมองแกงๆเจียว
เราบ่ได้มาเขาเด้
บ่ไปเอาเก้าอี้มานั่ง มันอ่อนดิ อันมันอยู่ใต้ขี้ดินหัวนอนนั่น
เอาเพิ่นถมมันเบิดบ่แม่นเด้
ยายกลม เออยายกลมมันแล้วอ่อน ไม่จิกมีดจิ้มเอา แกงสดๆเนาะหน่อไม้ก็สด ผักหวานก็สดโอ้
นี่เป่งอยู่ว่าพื้อออก
ตะหวานดีแท้ ซื้อเห็ดมาใส่เนาะ เขาซื้ออนุรักษ์เขาเอิ้นแต่อันคำน้ำหนา เบิ่งค่ะยอด งามขนาดอ่อนดีขนาด เด็ดออก ไอ้บ้านหน่อยๆอะไรอยู่ด้วยเนี่ย เนี่ย ผักหวาน
ลองผัดน้ำมันเปล่ง
ฮะ
ลองผัดน้ำมันเปล่ง
บ่แซ่บ
บ่แซ่บติ
เคยผัดแล้ว
เป็นไงมันแข็งติ
มันแข็ง ผัดเบิ่งแล้วมันบ่แซ่บนะมื้อนึงมันเก็บมาตอนนั้น
มันจีเหลือแต่กลางติ
มันหลายๆ มันแข็งกักซากอยู่มันบ่คือแกงเด้ แกงค่อย
น้ำ
อีกแบบนึง
มันดังเด้
มันถึกน้ำมันมันถึกไฟนะ มันเลยแข็ง
มันเลย คือผักบ่สุก
ลองใบย่านางใส่แกงผักหวาน หน่อไม้ หน่อไม้สดสดผักหวานสดสด ผักหวาน โอ้เสียงครกไหม พริกหอม ใส่แกงหน่อไม้ ผักหวาน
ตำต้นไม้แบบแห้งหัว
ป้าด บ่แม่นหน่อยๆ นี่ผักหวานเนาะ จะแซ่บ จะเฝ้าไปได้เยอะ
ต้นไม้อยู่บ้านเหรอ
มันหลายเนาะผักหวานนะ
ต้นไม้อยู่บ้านอัน เป็นย่างอ้อม ย่างเข้าเรียนเนี่ย
หน่อย
ตำส่วนแค่
ใส่หมด แล้วก็ตักน้ำใส่ มาเด้อกินข้าว แกงผักหวาน
โอ้ ข้าวแม่มันเหนียวจ้ะ ข้าวก็อุ่นหลายเที่ยแล้วเนี่ย
แกงผักหวาน ลาบเป็ด ลาบเป็ด แกงผักหวาน ผักหวานที่ไปเก็บมาหว่างมื้อเว็นนี่ล่ะ แล้วก็ผักหวานไปเก็บมามื้อเว็นนี่ล่ะ ลาบเป็ด ลาบเป็ด อันนี้เป็นลักของเพิ่นมานี่ พากันให้ให้อยู่นี่
ให้นะ งั้นเอาหรอกนะ กินมาเอาที่แล้ว
มาที่สิให้